สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขอมาหน้าสดนะ เพราะว่าหนังหน้าเราไปโดนสเตียรอยด์มาอีกแล้ว โอ้ยตอนนี้ก็คือแบบว่ากู้หน้ากันแบบว่าเร่งด่วนมาก คือทุกอนูสิวกำลังแบบว่าปุ๊บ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 ขึ้นมาอันนี้นะคะ หลังจากแบบว่าพักหน้าแล้วก็พอกหน้าด้วยแบบว่าไข่แดง ก็เลย หน้าก็ค่อนข้างจะแบบแววๆหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะมีมาอัปเดตนะคะ เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยติดสารสเตียรอยด์แล้วก็ first aid ในการเร่งกู้หน้าไม่ให้แบบสิวมันลุกลามไปมากกว่านี้ก็คือว่าให้มันแบบว่าหยุดอย่าให้มันขึ้นต่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาแชร์คลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวเซรั่มผมหอมนะจ๊ะ คือของที่บูมเนี่ยได้ไปซื้อแล้วก็ทดลองใช้สั่งมาในออนไลน์ของเว็บคอนวียี่ห้อของบัวหลวงจ้าบอกก่อนเลยนะยี่ห้อนี้ไม่เคยอยู่ในสายตานะจ๊ะ คือ ด้วยความที่เราแบบว่าขาดเซรั่มในการบำรุงผมแล้วเราต้องหาตัวตายตัวแทนเพื่อแบบว่าเฮ้ยรีบหาแบบตัวเซรั่มแบบว่ามาแบบฟื้นฟูผมซึ่งผมเราตอนนั้นคือแบบ ขาดการบำรุงมากมันแห้งมันแบบว่าเฮ้ยไม่ได้นะปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้เราก็เลยลองสั่งไอ้บัวหลวงตัวนี้มาลองใช้ก็ รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี feel คล้ายๆกับยี่ห้อของเซเลเซ่ที่บุมเคยแบบรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวบุมแปะลิงก์แล้วก็ไปฟังไปชมกันได้เลยนะมันให้ feel แบบว่าเฮ้ยเหมือนกันแบบ ทั้ง texture ทั้งแบบว่าเนื้อของเซรั่มอะไรต่างๆเฮ้ยเหมือนมากมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ย ลูกรักตัวที่สองพอใช้แล้วติดใจบุมก็เลยสั่งเพิ่มมาจ้า อันนี้เข้าสู่ขวดที่สองแล้วนะคะซึ่งมาในราคาหกสิบบาทถึงแม้ว่าเขาแบบแปะป้าย แปดสิบ แต่ว่าในโคนวีขายหกสิบบาทซึ่งอุ้ยถูกและดีแล้วแบบว่าอยากแนะนำเดี๋ยวมาดูส่วนผสมของนางเลยนะคือของเขาก็มีพวกวิตามิน อี เป็นหลักเนาะ ที่ช่วยแบบว่าผมแบบนุ่มลื่นแล้วก็ลดการแห้งเสียลดการแตกปลายก็คือให้ความเงางามคือเวลาแบบหลังสระผมเนี่ยแล้วก็เช็ดผมที่มันมาแล้วก็ปั๊มเซรั่มของนางแล้วก็แบบว่าชโลมไม่ทั่วเส้นผมนี่คือว่าผมเนี่ยลื่นมากแล้วก็มีความหอมมากแล้วคือแบบว่าคือแบบในขณะที่แบบชโลมคือมันได้ feel ที่แบบว่า relax ด้วยเออแล้วเนื้อเซรั่มของนางนะคือไม่เหนียวเหนอะหนะเลยทุกคนคือแบบว่าเราปั๊มฝ่ามือแล้วเราก็แบบว่าถูๆๆแล้วเราก็ชโลมมันก็แบบว่า ติดผมแบบว่าเออช่วยซ่อมแซมผมที่แบบว่าขาดการดูแลหรือว่าผมที่แบบแตกปลายให้ดีในระดับหนึ่งแล้วแบบว่าใครที่แบบว่าก่อนจะหนีบผมก็แนะนำว่าให้ชโลมแล้วก็หนีบหนีบเสร็จแล้วก็ให้ชโลมอีกครั้งนะแบบคือแบบหอมมากคือหอมแบบ ผมหอมติดทั้งวันนะแบบลงจากรถเมล์แบบฟุ้งแบบ หอมมันคือเป็นอะไรที่แบบว่าอยากแนะนำคือถูกและดีอยากแนะนำก็ลองไปหากันได้นะคะเห็นแบบแบบที่วัตสันก็มีก็ลองไปหาซื้อใช้กันนะจ๊ะ จบการรีวิวแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะว่าอาจจะมารีวิวอะไรกันยังไงก็ช่วยฝาก subscribe ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊าย